ในสังคมมุสลิมมีคนเพศที่สามอยู่ไม่ต่างและไม่น้อยไปกว่าสังคมอื่นๆ แต่ตามหลักศาสนาแล้วเป็นสิ่งผิดวิสัยมนุษย์และถูกบัญญัติว่าเป็นบาป หลายคนจึงต้องปิดบังตัวตนไว้ คนที่เปิดเผยมักจะพบกับความยากลำบากในชีวิต น้อยนักที่จะได้รับสิทธิโอกาสและการยอมรับ ทั้งกฎหมายที่เกี่ยวโยงอยู่กับศาสนา ค่านิยมและทัศนคติของสังคม ล้วนเป็นข้อจำกัดที่ยากจะกำจัด
ชายหนุ่มวัยกลางคนในชุดอยู่บ้าน เตรียมต้มน้ำ บรรจงเลือกชนิดของชาที่สะสมไว้มากมาย ต้อนรับแขกที่มาเยือน
Quite long, right?
เป็นความละเอียดและละเมียดละไมแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นในผู้ชาย เปงสามารถแสดงตัวตนว่าเป็นเกย์ได้มากกว่าในวันแรกๆ ที่เขาค้นพบเพศสภาพที่แท้จริงของตัวเอง การค้นพบว่าตัวเองเป็นเกย์สร้างความหวาดหวั่น ในครอบครัวมาเลเชื้อสาย
Gain, uh,
จีนที่อนุรักษ์นิยมของเขา
climb a social rank if they hide who
ไม่มีทางที่พ่อแม่จะยอมรับได้
they are. Of course, when I first came out, my parents were not very happy.
เปงไม่อยากให้ครอบครัวผิดหวัง เขาพยายามหาวิธีการเพื่อหลุดจากเพศสภาพที่ครอบครัวไม่ยอมรับ ที่สิงคโปร์ เขาพบกับโบสถ์คริสต์แห่งหนึ่ง ที่โน้มน้าวเขาว่า พระเจ้าจะช่วยหายจากการเป็นเกย์ได้ เขาตัดสินใจเปลี่ยนศาสนาด้วยเหตุนี้
Early part of my life trying to be straight, and, uh, for ten years, uh, I became a Christian, and I wanted to be straight because I thought that was, I thought being gay, uh, was wrong. And so it was terrible, uh, I guess, uh, for ten years I, I suppressed myself. I, but yet at the same time, when I suppressed myself, I wanted to express myself. So it was very, uh, uh, suffocating. So I was in church. And
การเป็นคริสเตียนนานถึงสิบปี แต่ไม่อาจเปลี่ยนความเป็นเกย์ได้ รวมถึงการต้องกดความรู้สึกและปิดบังเพศสภาพที่แท้จริงเอาไว้ ทำให้ชีวิตของเปงเต็มไปด้วยความเครียดและหดหู่ เปงจัดตั้งกลุ่ม Sexuality Merdeka หรือกลุ่มอิสรภาพทางเพศ เพื่อช่วยเหลือคนที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกับเขา ที่ต้องทุกข์ทรมานกับการซุกซ่อนความจริงและการฝืนใจ อีกภารกิจสำคัญของกลุ่ม คือให้ความรู้เพื่อเปลี่ยนทัศนคติของคนที่มีต่อเพศทางเลือก การเป็นเกย์ใน Malaysia มีบริบทของการยอมรับไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ในเมืองใหญ่อย่างกัวลาลัมเปอร์ การยอมรับความหลากหลายทางเพศมีมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ห่างไกล ในพื้นที่ห่างไกล การเป็นเกย์ต้องเผชิญกับการดูถูก เหยียดหยาม และความลำบากในชีวิต ที่แทบจะไม่สามารถหันหน้าไปพึ่งใครในสังคมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเล็กอย่างครอบครัว หรือหน่วยใหญ่อย่างรัฐบาล
L G B T people suffering from very bad mental health because they have been dealing with all their problems on their own. Uh, they just don't have a space to go there. And, and when society tells you to, to, to keep everything private, it is, it is actually telling you to be isolated from community. So a lot of L G B T people don't form community, they don't have communities to look after them or each other. And, and these are the ones who actually just fall, they, they slip through the cracks, and we don't hear about them. And because we don't hear about them, we only see the ones on T V or the well-to-do one or the ones come up in the uh, news every now and then. We think that all the gays are fine, but they are not. A lot of them we don't hear about.
Sexuality Merdeka จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและกว้างขวางขึ้น มีผู้คนเริ่มเข้าใจพวกเขามากขึ้น และมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ หากไม่เกิดกระแสต่อต้าน กลุ่มยิ่งโต กระแสการต่อต้านก็แรงขึ้นเรื่อยๆ
And the sad thing is, even trying to look after one another, we have to be so afraid all the time. Every, every event I organize, we have to do so much risk assessment and security checks, you know, who, uh, <coughs> who can we tell this to, uh, how safe is the event.
โดยทั่วไป ผมยาวและกระโปรงถูกมองว่าเป็นเครื่องหมายของความเป็นผู้หญิง แม้จะซ่อนตัวอยู่ในชุดกระโปรงกับผมยาวสยาย แต่ด้วยลักษณะทางกายภาพที่สูงใหญ่บึกบึนกว่า ก็ทำให้หญิงข้ามเพศหลายคนเป็นที่สะดุดตา และยิ่งเป็นสังคมที่ไม่ยอมรับเพศอื่นที่นอกเหนือจากผู้ชายผู้หญิงอย่าง Malaysia แล้ว นี่หมายถึงการตกเป็นเป้าหมายของการถูกทำร้ายทั้งทางสายตา วาจาและร่างกาย สิ่งที่กลุ่มชายรักชายใน Malaysia ต้องเผชิญถือว่าหนักหนา แต่สิ่งที่กลุ่มหญิงข้ามเพศต้องเผชิญถือว่าสาหัสกว่า นิชาอายุบ นักเคลื่อนไหวที่เป็นหญิงข้ามเพศของ Malaysia ที่ได้รับการยอมรับและยกย่องในอเมริกา ก็เคยตกเป็นเหยื่อมาแล้วเช่นกัน ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี นิชาถูกตำรวจจับในข้อหาแต่งตัวข้ามเพศ ในมาตราข้อ หกสิบหก ของกฎหมายชาริยะ กฎหมายประจำศาสนาอิสลามระบุไว้ว่า การที่ผู้ชายมุสลิมแต่งตัวเป็นหญิงนั้นไม่สามารถกระทำได้ นั่นทำให้เธอถูกจำคุกนานถึง สาม เดือน เป็น สาม เดือนที่เหมือนอยู่ในนรก
And they sentenced me to male, of course, a male prison, because my I C still says I'm male. And um, it was a very bad experience because uh, I was basically, you know, bullied. I was basically harassed, and I was also, also, also at the same time, I was raped in prison. Uh, so that whole ex- tragic experience of me, when I came out from prison, I went through a lot of things, you know, I, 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 I wanted to commit suicide, you know, I did all kinds of stuff. But there's a point there uh, where at the same time, after that thing happened to me in prison, when I came back, my mother started to accept me. She started to understand and see me that nothing can change me, right? So that's the positive side, right? So, and, and, and at the same time, I was very, very angry. Uh, why do people treat me like this?
ประสบการณ์เลวร้ายในคุกทำให้เธอลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิและความเท่าเทียมของหญิงข้ามเพศ Seeds เป็นองค์กรที่เธอร่วมก่อตั้งขึ้น เพื่อช่วยเหลือพี่น้องหญิงข้ามเพศและเพื่อนกลุ่ม LGBT เป็นเสมือนหลุมหลบภัยท่ามกลางห่ากระสุนจากสงครามสังคม ที่ Seeds มีห้องพักฉุกเฉินสำหรับพักผ่อนอย่างปลอดภัย มีอาหารวันละสองมื้อ และมีบริการให้คำปรึกษาต่างๆ เพราะนิชารู้ดีว่าคนกลุ่มนี้ไม่มีตัวเลือกในชีวิตมากนัก การหางานทำแทบจะเป็นไปไม่ได้ กว่าร้อยละเจ็ดสิบของคนกลุ่มนี้จึงต้องเข้าสู่วังวนของการค้าบริการแบบไม่มีทางเลือก หลายคนต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน
When it comes to employment, it is very difficult, especially for the transgender community. And that's because of our visibility, you know. And um, there are no laws saying that we cannot work, but unfortunately, uh, we still live in this binary. Like for instance, the issue of toilet. Which trans person do go for? I mean, which toilet do a trans person go in the office? Which, uh, what do you call this, uniform do a trans person wear, right? So then all those complications and all those uh, restrictions, then will, then will actually push away trans people. And sadly to say, I would say seventy percent trans people in Malaysia are into sex work. And it's not something that we want to do, but it's for survival.
ซีดเป็นที่พึ่งพิงของหญิงข้ามเพศมาหลายปีแล้ว มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่มีท่าทีรังเกียจหรือต่อต้าน นิชาบอกว่าเป็นเพราะองค์กรตั้งอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ เมืองใหญ่ที่มีความหลากหลายและเปิดกว้างกว่า บางส่วนจึงรู้สึกคุ้นชินกับเพศทางเลือกมากกว่าในพื้นที่ห่างไกล แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสังคมส่วนใหญ่ยอมรับเพศสภาพของพวกเธอได้ การถูกลอบทำร้ายที่บ้านของเธอเองเมื่อสองปีที่แล้วเป็นคำตอบอย่างชัดเจน
I still remember September tenth, twenty sixteen, uh, I was beaten up. Uh, I was attacked uh, at my house while I was going to work. Uh, so it was, it, it was basically a planned attack. So after the incident, I had to move from my house um, to more, to more, I mean, a, a secure area where there's security and everything. Um, at the same time, I even had to change my car to the extent, because uh, people know my car, and be before that people were following my car and so on. So it was really like a, it actually changed my life a lot.
เพลงที่มีทำนองฟังสบายๆเพลงนี้มีชื่อว่า Lonely Lesbian แต่งและขับร้องโดยฟาริส นักร้องนำของวงเดียม ที่แปลว่าเงียบ จุดเริ่มต้นนั้นไม่ได้เกิดจากความมุ่งหวังที่จะเป็นวงดนตรีเพื่อกลุ่ม LGBT แต่ด้วยสมาชิกที่ผสมผสานความหลากหลายทางเพศ ทั้งฟาริส นักร้องนำที่เป็นชายข้ามเพศ มือกลองที่เป็น Lesbian รวมถึงกลุ่มเพื่อน LGBT ดนตรีของพวกเขาจึงมาจากประสบการณ์ตรงที่แต่ละคนได้รับ และตอนนี้เป็นเวลา สิบ ปีแล้วที่เดียมกลายเป็นวงดนตรีที่ต่อสู้เพื่อสิทธิและเสียงของ LGBT
That's the purpose, you know, of the, the songs. You want people to have fun and, you know, just give the person next to you a hug, you know, yeah. <coughs> Uh, but I'm not sure, like, in terms of whether the person was homophobic before and then they came to our shows and then they were converted, you know? And then uh, I, I don't know about that, but I, I hope that it helps give people a different perspective. Like, people like us do exist. We have normal lives like you. We have, we go, we, we have jobs, you know, pay bills.
Harumnya bau ketiakku ketika memelukmu.
Siang malam, perasaan semakin mendalam.
แมชเดียมจะเป็นที่ยอมรับในฐานะวงดนตรี แต่ก็เป็นการยอมรับในพื้นที่เฉพาะ การใช้ชีวิตประจำวันอย่างเปิดเผยในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของชาว LGBT ยังถือว่าพอทำได้ ไม่ลำบากมากนัก หากไม่หวือหวาหรือเตะตาเกินไป แต่การจะหาสถานที่ที่ต้อนรับแบบเปิดเผย แทบจะเป็นไปไม่ได้ หากมีก็เป็นสถานที่ปิด รู้กันเฉพาะในกลุ่มเท่านั้น วง LGBT อย่างเดียม จึงต้องรับเล่นเฉพาะงานที่เป็นมิตรต่อ LGBT เพราะไม่อยากเสี่ยงต่อการถูกร้องเรียน สถานที่ที่พวกเขาสามารถแสดงดนตรีให้เราดูได้ในวันนี้ คือหนึ่งในสถานที่เพียงไม่กี่แห่งในกัวลาลัมเปอร์ ที่เป็นพื้นที่ที่จัดไว้สำหรับกลุ่ม LGBT โดยเฉพาะ แน่นอนว่ามันถูกซ่อนตัวอยู่ในย่านที่ผู้คนยากจะคาดเดา เจ้าของสถานที่ยินดีให้เรามาถ่ายทำ แต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์ เพราะกลัวจะกระทบต่อชีวิตและความปลอดภัย ที่นี่เป็นทั้งร้านกาแฟ ร้านขายงานฝีมือ สถานที่พบปะพูดคุยสังสรรค์ เป็นเวทีขนาดย่อมๆ ให้ศิลปินนักแสดงชาว LGBT ได้มีโอกาสแสดงความสามารถที่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงออกได้ในพื้นที่ทั่วไป เปรียบเสมือนโอเอซิสอันชุ่มฉ่ำที่คอยหล่อเลี้ยงจิตใจของพวกเขา
Unfortunately, no. Uh, we don't, we used to have, uh, like I said, I've, I've been in, in the scene for a long time. We used to have quite a few spaces, but all of that is, uh, almost all of it is gone now. Uh, there was much more acceptance before because we were just us doing our thing. Didn't, uh, didn't have, we are not a threat to anyone, just uh, existing as taxpayers. Because, you know, we are taxpayers. <laughs> So, but uh, today I think there is a little bit of a concern within certain communities, uh, especially may, maybe the more Islamic communities, that, oh my God, this is gonna be a lifestyle that they're gonna catch like a disease. Uh, and that's, that's not true, but unfortunately that's, that's what's happening.
การเป็นเพศทางเลือกนั้นมีความยากในตัวของมันเองอยู่แล้ว ด้วยความเป็นคนส่วนน้อยที่สวนกระแสสังคม หากสังคมเปิดกว้างและยอมรับ ชีวิตของพวกเขาก็ยังพอมีหนทาง แต่ในบางสังคมที่ยังต่อต้าน ก็นับว่ายากลำบากไปจนถึงขั้นอันตราย เป่งต้องใช้ความกล้าหาญและพยายาม ในที่สุดได้รับการยอมรับจากครอบครัว นอกจากต้องต่อสู้กับความคุ้นเคยเดิมๆของตัวเองแล้ว ครอบครัวของเปงยังต้องต่อสู้กับค่านิยมเชิงลบต่อเพศที่สามของสังคม ทำให้การเปิดใจรับฟังและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของลูกชายคนเดียวของพวกเขา ยากและยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี
Father said to me, I'm not happy. He said, I'm not happy. I want you to marry a woman and have a family.
Then I said, you want me to have a wife and children, and only that would make you happy? And he said, yes. And so I said to him, I said, you know, a woman will never make me happy, but I can pretend to love her. Uh, a, a lot of people have done that before. We can pretend. And I guess, uh, you know, we can have children. And, but because she could never love me the way I want to be loved, I will never be very happy. And as a result, I can never make her happy. And as a result, our children will not be happy. I asked my father, how much unhappiness will it take to make you happy?
แม้ว่าหลายส่วนของโลกในปัจจุบันจะเปิดกว้างและสนับสนุนสิทธิของเพศทางเลือกมากขึ้น แต่เหมือนมีโลกคู่ขนาน เพราะในอีกหลายส่วน เพศทางเลือกไม่เพียงถูกจำกัดสิทธิ์ แต่ยังถูกกดดัน คุกคาม และทำร้าย รวมถึงใน Malaysia ที่โลกกลุ่มคนเพศทางเลือก จัดได้ว่าอยู่โดดเดี่ยวอย่างที่สุด
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ